สวัสดีค่ะทุกคนบูมสาวใต้อยู่สวีเดนนะคะ วันนี้อากาศดีมากๆเลย ไม่ร้อน <laughs> ไม่ร้อนเท่าไหร่เลยนี่ ดอกหญ้าที่มันขึ้นพี่น้องเออสวยอย่างแรงเลย ไม่มีใครมาเซลฟี่เลย ฝรั่งนี่เขาไม่ชอบเซลฟี่ค่ะ <laughs> เขาไม่ชอบถ่ายรูปนะฝรั่ง ถ่ายรูปตัวเองเขาจะไม่ค่อยถ่ายเขาไม่ถ่ายอ่ะ เขาแบบว่าไม่ไม่ไม่บ้านเราอะ ฝรั่งเขาไม่ค่อยคือแบบว่าถ้า คือเขาไม่ค่อยอะ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์คือแบบว่า หน่อยอะ เทียบกับบ้านเรานี่คือ บ้านเราเวลาไปไหนคือถ่ายรูปต้องถ่ายรูปลงเฟซอะฝรั่งเขาไม่ค่อยนั่นอะ ฝรั่งของเขาคือสไตล์ถูกถูกสุขอยู่ที่ใจ <laughs> จริงๆเลยค่ะถูกสุขอยู่ที่ใจ บ้านเราถ้าว่าถูกสุขอะไรก็ลงเฟซค่ะ <laughs> ลงเฟซบอกลาว เมาหมอยนี่ค่ะ สวยมาก ดอกไม้อย่างสวยอ่ะ ดูค่ะ น่าเซลฟี่มาก บูมมาคนก็เซลฟี่มากว่างนี่มาเลยเก๋เลย ไม่เท่าใดกัน <laughs> เก๋เกิน ถ่ายรูปลูกลูกก็ไม่ค่อยถ่ายพอนางเข้าวัยรุ่นเลยสวยพี่น้องสีหญิงสีม่วงนี่ชัดสีโปรดบุ้มเลย โอ้สวยอย่างไร น่าเซลฟี่มากหญิงดอกข้าวๆนี่นะโอ้ยดูค่ะ พอมันรวมตัวมาก็ต้องมันสวยเหลือเกิน ให้มาฝากเพื่อนๆนะคะ